เจวรปัฐโดนแบน2นัดเหตุไม่ว่างไปแข่งให้ตูดูบอลไทย เจ้าตัวขอความเป็นธรรมเพราะติดภาคบอล เดี๋ยวไปเล่นแล้วโชว์ก็บ่นก็แบนอีก ว่าจะยื่นเรื่องถึงคณะวินัยซะหน่อย ดูฝ่ายจัดค่อนข้างเอียง คนอื่นคิดไงผมผิดหรือทีมผิด นี่ แล้วเขาฉลาดนะกูบอก นี่มึงเปิดแชทเมื่อกี้ก่อน เขาฉลาดนะ เขาแคปแค่กูพูดว่าจันนี้มาแข่งตูดูไหม มึงรู้ไหมบรรทัดบนจากนั้นคืออะไร อันนี้ผมฟ้อง ไอ้โดมมึงเอารูปนี้ มึงเอารูปในกลุ่มลงเลย ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่กูรับไม่ได้ โอ้โหเจวอนักข่าวลิ้นสองแฉก ในภาพที่เจวอตัดวันที่ผมออก คุณลองดูว่าผมง้อนักเตะขนาดไหน บอลแข่งวันนี้ ผมส่งไลน์ไปตั้งแต่วันเสาร์ ว่าพี่เจ จันนี้มาแข่งตูดูไหมครับ แล้วมึงดูเขาตอบกูวันนี้ตอนบ่ายโมง ส่ง EMS แม่งยังถึงก่อนเลยมึง กูส่งไปหาเขาวันเสาร์เขาตอบกูวันนี้ บอลแข่งวันนี้ประกาศรายชื่อไปแล้ว ติดภาคบอลนะน้องอยากไปจะตาย ดู คุณดูเขาทำกับผม แล้วดูอ่ะโพสต์ที่เขาลง เขาตัดวันกูออก เขาโอ้ย รับไม่ได้วะ คุณควรไปเรียกความเป็นธรรมให้กับ ประธานสโมสรด้วยว่ามันควรเป็นยังไง